สวัสดีครับ ผม ช่างอ้วนอยุธยานะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมี Brother นะครับ ผมมาจะจะมาแนะนำวิธีการล้างหัวพิมพ์เบื้องต้นนะครับผม หนึ่งนี่นะครับ ลูกค้ากดเมนูนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้น maintenance ขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้ากดโอเคนะครับ แล้วอันเนี้ยเขาให้กดเลื่อนมาเป็นข้อที่สอง มันจะขึ้นคำว่า cleaning จากนั้นให้ลูกค้ากดโอเคนะครับ อันนี้คือล้าง black color อ๋อคือทั้งหมดนะครับผม จากนั้นให้กดโอเคนะครับ อันนี้ เขาเรียกว่าล้างแบบปกติ ถ้าเราเลื่อนมาอีกอันหนึ่งนี่นะครับ อันนี้คืออย่างแรงแล้วเลื่อนมาอีกอันหนึ่งอันนี้คือแรงที่สุดของ Brother รุ่นใหม่นะครับ ซีรีส์ ที สามหนึ่งศูนย์ ที ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ดีมากนะครับ เพราะว่าล้างได้สามระดับในตัวเครื่องนะครับผม ถ้าเป็นปกติผมก็จะให้ล้างแบบธรรมดา normal นะครับ กดโอเค เขาก็จะขึ้นมาว่าให้เรากด start นะครับ เพื่อทำงาน นี่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม สาขาบิ๊กซีอยุธยาเปิดทุกวันนะครับผม นี่นะครับ เครื่องล้างเสร็จแล้วครับ ก็จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ normal นะครับผม จากนั้นเรามา test ต่อเลยครับผม มาดูว่าที่เราทำนะครับ ล้างเบื้องต้น ออกดีไหม อันนี้ลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ